สวัสดีค่ะ วันนี้ปรายาจะพาไปเดินเที่ยวนะคะ ไปซื้อของก่อนแล้วก็จะพาทุกๆคน ไปเที่ยวที่ฟาร์มใกล้ๆหมู่บ้านใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ เอาเลยค่ะ ดึงออกไปเลย โอ้ยืนดูอะไรกันคะเนี่ย พาช้อปปิ้งเหรอคะ
Yeah.
เจออะไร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  โอ้โห ไปดูเร็วเจออะไร โอ้โห ข้างในนี้ก็จะมีม้าโยกเยกด้วย มีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สด้วยนะคะ เปลี่ยนฟรีนะคะที่นี่ เราก็จะมีเสื้อผ้าเด็กๆขายนะคะ เสื้อผ้าหน้าร้อนค่ะสำหรับว่ายน้ำกางเกงว่ายน้ำ อันนี้ที่นั่งให้นมนะคะ ก็เขียนว่า Stille Ecke ก็คือว่าเป็นสถานที่ให้คุณแม่ที่ให้นม ลูกน้อยๆนะคะ คือโซนเด็กนะคะ จะมีพวกขนมเป็นผลไม้ อบแห้งนะคะ สำหรับ1 ขวบขึ้นไป พี่เบียร์เอาอะไรบ้างคะ หยิบค่ะ คนนี้เอาอะไรครับ หาอยู่เอาหา อะไรดีนะ โอ้โห ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ไปแล้ว ใส่รถเลย โอ้โห คนนี้ชอบมาก เพราะโชว์นี่คือสกายนะคะ ชื่อสกาย เอาใส่รถหนู รถหนูไปไหนคะ นี่โซนเด็กหมดเลย เอาเลือกยังไม่เสร็จอีก มันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ โอ้โห เอาอีกแล้ว
Ayo,
โอ้โห เขาให้มาซื้อของกัน พากันมาโยก นี่ไปยาลองหมวก
โอ้โหสวย
เป็นไง โอ้โห เป็นไงคะ
Yeah. Mm-hmm.
ชอบไหม
Yeah.
หรอ
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่ามาม่าด้วย
โอ้โห สวยมากๆเลย เอาอันนี้เนาะ โอเค โอเค งั้นเราเอาอันนี้กัน เอาเดี๋ยวไปเลือกต่อให้น้องมีอะไรบ้าง โอเค
Mm-hmm.
มันสำหรับไปเหมือนว่าไปว่ายน้ำเลยอ่ะ อันเนี้ย เลือกหมวกให้น้องอยู่นะคะ
Daddy, this.
ไหนหนูลองสิ
Da.
น้องไม่ชอบนั้นหมามาว่าน้องมันแข็งไปนะสำหรับน้องอะ เดี๋ยวเราไปเลือกกันอันนี้สีฟ้าก็สวยนะ มีตัวพีด้วยอะลองดู
นะชนได้ไหมลูก
เดี๋ยวนี้ ลองดูไปลองไป พาคินครับ ไหนลองหมวกแล้วขอดูหน่อย หือ อ้าวไม่เอาอีกถอด ลองอันนี้โอ้ มีปูด้วย ว้าว
A few moments later.
นี่ครับมีบาร์ฟรี บริการฟรี เก็บแพมเพิร์สฟรี Alles umsonst bei DM
ใช่ ไม่ได้ขี้ไม่ได้ขี้
เปลี่ยนแพมเพิร์สเฉยๆครับ มันก็จะมีหลายไซส์ ตามวัยเด็ก เสร็จแล้ว นี่ครับอุปกรณ์ครบ
ซื้อของเสร็จแล้วเราก็ต้องเอารถไปเก็บให้เขาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเคเป็นเด็กดีต้องเอารถเข้าไปเก็บเนาะซื้อของเสร็จแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เอาเป่าสิ โอ้ โห เอาเป่าเป่า โอ้โหน้ำลายกระเด็น
เดี๋ยวพาขึ้นไปเลยพาขึ้นไปดูสิครับ
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เดินเล่นของหมู่บ้านตรงนี้ก็จะมีแพะให้ดูสามารถเอาแครอทเอาหญ้าให้แพะได้ตรงนี้ก็จะพาลูกมาเดินเล่นบ่อยๆหลังจากที่ ดูแพะเสร็จนะคะเราก็จะพาไปดูว่าหมู่บ้านเนี้ยเขามีอะไรบ้างก็คือมันจะอยู่ในหมู่บ้านเวลาที่วันอาทิตย์
ป้าว่าไม่กินหรอก
ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาปิดอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปซื้อไข่ไปซื้อนมได้เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะหลังจากนี้นะคะ
มันต้องไปเอาหญ้าอ่อนๆระวังรถลูกระวังรถระวังรถไประวังรถ
แพะที่จะเชื่องมากๆจับได้เล่นได้ให้อาหารได้ด้วย
This.
เออ
เจอตัวอะไรคะ
หาสิ ปาคินกลัวเหรอ
ไม่เป็นตัว แต่ที่บอก
Tschüss.
Tschüss.